เหตุการณ์ที่แพทย์เวรฉุกเฉินโรงพยาบาลเชียงดาวให้ผู้ป่วยที่มากลางดึกกลับบ้านไปเพราะมองว่าอาการไม่ฉุกเฉินเรื่องนี้อาจจะต้องมองให้รอบด้านนะครับทั้งมุมของแพทย์และผู้ป่วยกับญาติถึงแม้แพทย์จะมีภาระหนักแต่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ในขณะที่ผู้ป่วยก็จำเป็นจะต้องประเมินอาการตัวเองด้วยว่าฉุกเฉินหรือไม่ครับ
ความดันว่าอะไรให้แม่ก็ว่าเสียแล้วนี่มาถึงไม่ตรวจอะไรเลยก็บอกว่าไม่ให้ไล่กลับเลยอ่ะ
มันไม่ด่วนไง ไม่ด่วนด่วนคือเป็นไข้หายใจเร็วเกือบตายไม่ใช่ไข้หายใจเร็วเกือบตายเจ็บอกจะคลอดลูกมีแค่นี้ ขยับไม่ได้ขึ้น
คลิปเหตุการณ์สนทนาช่วงหนึ่งระหว่างแพทย์เวรประจำโรงพยาบาลเชียงดาวกับญาติของผู้ป่วย ในคลิปปรากฏคำพูดของแพทย์ที่บอกว่าอาการของผู้ป่วยถือว่าไม่เร่งด่วนให้กลับบ้านหลังจากมีปากเสียงกันระยะหนึ่งแพทย์ก็ตรวจอาการเบื้องต้นให้
ไม่ไข้เลือดออกเนาะ
ค่ะ
เออเป็นไข้ช่วงวันแรกๆ
ญาติเล่าว่าก่อนหน้านี้ผู้ป่วยมีอาการไข้หนาวสั่นท้องเสียครอบครัวปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่ยังไม่ดีขึ้นไข้ขึ้นสูงจึงตัดสินใจพาผู้ป่วยลงดอยจากหมู่บ้านระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตรเพื่อไปโรงพยาบาลเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกา เมื่อไปถึงมีพยาบาลมาพูดคุยจึงเล่าอาการให้ฟังแต่ญาติระบุว่าพยาบาลให้กลับเพราะอาการไม่เร่งด่วนจากนั้นแพทย์เวรจึงออกมาคุย
ไข้มาทำไมคุณยังไม่ตรวจอะไรว่าไข้อะไรเลยทำไมคุณต้องไล่กลับก่อนต้องไล่คนไข้กลับอย่างนี้ค่ะ เพราะอะไรเพราะอะไรถึงต้องไล่กลับอย่างนี้ค่ะเขาก็มาไกลไม่ใช่ว่ามาใกล้มาอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ค่ะ เขาไม่สบายจริงๆเขาถึงจะไปค่ะถ้าแบบนี่หน่อยๆคนไข้เขาคุณไม่อยากไปที่โรงพยาบาลค่ะเพราะมันเสียเวลาด้วยแล้วก็มันมันคนไข้เขาไม่สบายอยู่แล้วก็เหนื่อยด้วยอย่างนี้ค่ะที่ว่าคนไม่จะไม่มีใครอยากจะไปค่ะถ้าไม่ฉุกเฉิน
ไทย พี บี เอส สอบถามข้อมูลจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงดาวระบุว่าหลังจากเกิดเหตุยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับแพทย์เวรคนดังกล่าวแต่โดยปกติแพทย์เวรประจำโรงพยาบาลแต่ละคืนมีเพียงคนเดียวต้องเข้าเวรตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึงรุ่งเช้าอีกวัน และช่วงนี้ทำงานหนักจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพออาจจะเกิดความเครียดสะสมเบื้องต้นตักเตือนและให้คำแนะนำไปแล้ว
ภาวะฉุกเฉินทางการไหลเวียนโลหิต
หากตรวจสอบจากเกณฑ์อาการฉุกเฉินวิกฤตโดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติระบุอาการไว้เช่นหัวใจหยุดเต้นหายใจไม่ปกติตัวเย็นซีดอวัยวะฉีกขาดเสียเลือดมากเจ็บหน้าอกรุนแรงชักเกร็ง เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน อธิบายว่า หากจะสังเกตเบื้องต้นว่าผู้ป่วยมีอาการฉุกเฉิน ต้องรับการรักษาทันที หรือสามารถรอได้หรือไม่ อาจดูได้จากการซักประวัติ สัญญาณชีพ ค่าออกซิเจน หรือดูว่ายังสามารถเดินได้หรือไม่ ถ้าหมดสติไม่รู้สึกตัว ถือว่าเป็นกรณีฉุกเฉินแต่นอกจากนั้นต้องประเมินทรัพยากรของแต่ละโรงพยาบาลที่มีไม่เท่ากันด้วย นายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว มองว่าทั้งสองฝ่ายมีอารมณ์ แต่ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์ต้องเต็มใจให้บริการ ไม่ปฏิเสธการรักษาคนไข้ แต่คงไม่ถึงขั้นต้องลงโทษหนัก
ต้อง ฟังทั้งสองฝ่าย บางทีมัน อยู่ในลักษณะขิงก็ราข่าก็แรงก็ต้องลดกันหน่อยแต่ว่าผมได้กำชับแล้วว่าในฐานะที่ พวกเราเป็นผู้ที่ให้บริการประชาชน เราต้องมีความอดทนที่สูงนะครับประชาชนเวลาเขาเจ็บป่วยเดือดร้อนมีความเครียดมีความกังวลเขาอาจจะแสดง ท่าทีอะไรที่ ไม่พอใจเราต้อง รับสภาพนั้นให้ได้นะครับ
ขณะนี้แพทย์เวรในวันเกิดเหตุ ขอลาพัก สี่ วัน และสาธารณสุขจังหวัดเตรียมเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุย เพื่อพิจารณาตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป